ทุกคนเดี๋ยวมา เอ้า ยังไม่ได้บอกเลย เดี๋ยวนะ อุซางิ 食べたいมา นี่ ถ้าน้องหิวน้องจะทำท่ากระต่ายนะคะทุกคน เมื่อกี้หิวยังไม่ได้บอก อ่ะ หิวไหม หิวไหม หิว หิว โอ้ย หิว โอ้ย เก่งจังเลย ฮาจิจัง ฮาจิจังหิวจะทำท่ากระต่ายนะคะ ไม่แย่ง ไม่แย่ง นั่งลง นั่งลง โอสวารี โอ้ย <laughs> หนูน่ารักจังเลย หนูชอบนั่งท่ากระต่ายเหรอลูก โอ้โห พุง พุงหนูอ่ะ โอ้ย นั่น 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 โอ้โห พุง พุงใหญ่ๆ ไม่มี ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ทำไงไม่มีแล้ว โอ้ย งอน งอน อ่ะ อ่ะ มี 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 อ่ะ ท่ากระต่าย โอ้ย ระวังหนูหงายท้องกันนะ พุงใหญ่ๆ <laughs> ไหน ไหน เอาน่ะ อันนี้นี่ โอ้โห เก่งจังเลยนะ ดู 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 หมูหน่อย หมูหน่อยพี่น้อง อ่ะ ไหน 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 เอามานั่งฝั่งนี้ ไม่เห็นพุงอ่ะดิฝั่งนี้ นั่งดีๆ จ้า เอา สวัสดี โอ้ 上手 上手 ไม่ หมดแล้ว หมดแล้ว ดูสิ หมดแล้ว แล้วเขาจะทำไหม อ่ะ ไหนหมดแล้วทำยังไง หมดแล้ว ไหน ไหน ไหนแล้วไม่ทำ <laughs> ไม่ทำเหรอ เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเลย หมดแล้วไม่ทำเหรอลูก ทำอีกไหม เอ้ย ทำอีกไหม มานั่งนี่แล้ว <laughs> เล่นกับน้องฮาจิจังค่ะ สนุกดีมากเลยค่ะทุกคน ไหนมานี่แล้วฮาจัง ฮาจัง ไปไหนละ ไอโอสวารี เดี๋ยวสมมติมาโกหก มาโกหก ไออยากกินไหม โอ้โห อยากกิน ไหน อ่ะ อันนี้ล่ะ อ่ะ อยากกินไหม 食べたいわ อู้ อยากกิน ว้า ไม่มี <laughs> ไม่มี อ๋อ โกหก อ๋อ มาม่าโกหก ดูดิ กัดมือเราแล้วทุกคน ว่าเราโกหก โอ้ โกโด โกโด โอ้ ごめん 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 ごめんね ごめん ある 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 เนี่ย ある ある เดี๋ยวมาหาก่อน ขนมก่อน โกหกเขา เขากัดมือเรา กัดแบบเล่นๆ ทุกคน อ่ะ ไหน ไหน 食べたいมา โอ้ย <laughs> คือไม่อยากแกล้งน้องหรอกค่ะทุกคน แต่น้องน่ารักมากเลย คือเราไม่ให้น้องทำบ่อยหรอก เดี๋ยวเอวน้องจะไม่ดีเนาะ แต่น้องชอบ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวม้าจะให้กิน อ่ะ อ่ะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เอ้า <laughs> เห็นไหม พอเราบอกนั่งเขาก็นั่งท่านี้เลย เพราะว่าเพนชอบชมเขาว่านั่งแล้วน่ารักมาก น้องก็เลยชอบนั่งท่ากระต่าย นี่ไปไหน ไปไหน ไปแล้ว ไปแล้ว อาจารย์ อาจารย์ มานี่มา ไหนใครหิว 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 偉いわ 偉いわ นี่ かわいいね ฮาจัง 偉い ต้องชมน้อง อ่ะ ใครหิวอีก ใครหิวอีก นี่ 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 หม่าม้าจะให้เลย นี่ ขนม ขนม มานั่งลง โอ้โห ยกนิ้ว ยกนิ้วขอทุกคน โอ้ย ไม่หันพุงไปทางโน้นอ่ะ อุ้ย นั่งนานเลยทุกคน นั่งนานเลย โอ้ย <laughs> 上手上手 偉いね แล้วเพื่อนๆ ไม่เห็นเลย นั่งหันหลังอ่ะ เอายืนดิ ยืนโชว์พุงหน่อยดิ เอายืนโชว์พุง ยืนโชว์พุง ขอบคุณที่การรับชมนะคะ บ๊ายบาย